ละว่า สีสีมือนี้แม่นมือสันวันเดวันดิถีอมุตตโศกโตกันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วปุณณตกแต่งแล้วพอพามย่อมาขย่อมาย่อมา พามเดาดาหมดถูกจังสินภาสังไม่มามีทางนำมาขันมาแก้วปุณณตกแต่งแล้วปัจจุบันสรรพสันมีทุกสิ่งสร้างมามิงแหลงหัวควายผ่าสูตรขวัญและเส้นได้ทำเป็นฝ่ายผูกมัดสี ไฟเส้นดีได้มาจากอากาศพระอินทาธิราชได้เราประทานมา มาสู่ขวัญนางน้อยนาเตียละดาดบ่อยเงินทองทั้งเขาของไหลหลากบ่อึดบ่อยากมีมามีผู้ป่าปิ้งจีทุกถ่วนเทียนั้นตั้งทั้งทหารฟงอามาตย์ทั้งนักปราชญ์และเมธี สิ่งใดดีได้จัดแจงได้ตกแต่งหมดทุกอันละมีหลายแนวและควรราคาเสียเอิญขวัญนางนาดลา พญาเจ้าให้เต้ามา เราว่ามาเยขวัญเอ้ โอ้ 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 มาเยอะขันขวัญเอ่ ขวัญแพ้และขวัญเสือหมดเล่าเครือหอดสินนงขวัญที่นอนหมอนมงให้มาพร้อมพำชื่นขวัญนั่งเดินนั่งใหญ่ขวัญไก่หมดทุกไฟขวัญนั่งใหญ่ยังขวมเขากวางให้ลวงมา ขวัญตาและขวัญเท่าหมดเล่าคิงหอดป่องแข็งขวัญถูกแห้งไหลล้อมกะลมตองดอกห้องหลังเน ขวัญดังและขวัญนาขวัญตาและขวัญปากขวัญเจ้าภาคภาคเขาเขาแก้วให้ลวงมา ขวัญเจ้าชนละท่าให้น้ำหาลูกอ่อนขวัญเจ้าลมฟาดก้อนไก่หินลานแผ่นพาลาน ขวัญเจ้าลงไปเล่นไพศาลแก่หมูคางขวัญเจ้ายานหมูสางกะลงทิมกะตามันขวัญเจ้าเดินพันภายไปมา น้อยตอนขวัญเจ้านอนอยู่ดาวดงกว้างให้ตามา ละบามาเยขวัญเอ้ โอ้ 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 มาเยอะขันควันเดิน ขวัญเจ้าไปลงโคงไปฟังนกกระโดกห้องหลงจ้องอยู่ป่าไผ่ขวัญเจ้าลงป่าไม่นันหาโลกบทต่างเล ขอให้มาเนาคิงแม่มาเสียวันนี้ขวัญเจ้านี้ไกลคางอยู่กลางไผ่ ในป่าขึ้นมาสานาดลาให้มาเข้าดอกโซคิงขวัญเจ้าหลงเกือกกิ่งกะในโมฟงเมผงชะนีเสือสางข้างลิงผีเสื้อจะได้เหลือหลอกข้างอยู่กลางไผ่ขึ้นคอกผิดซอกใดกาให้โลอย่าดู ดานนั่นฟ้าฝืน ขวัญเจ้าไปยืนให้ไปวอนวอนอยู่กลางป่าขึ้นมาสานาดลาให้มาเข้าดอกโซกาย มาหอดห่วยอย่าได้สนขอบขานะเอ้ยมาหอดหน้าอย่าได้สนขอบเขาเจ้าอย่าได้กลัวยานพวกมูเสือสิง อย่าได้กลัวฝูงลิงกะอยู่ดงดอนไม้มาหอดห่วยเจ้าไก่ขวามานะเอ้ยมาหอดหน้าเจ้าไก่ขวาขามความบอดีบ่งามเจ้าอย่าได้พ่อพาละสุขสำราญเถิดน้องมาสิลาหางเดิน จงเจริญโอ้ โอ้ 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 น้อง อันนี้มันกระเบิดเสียเสียงมาสีกันปัดตลอดโยมเอ้ยโยมขอดคาถามีเก้าสิบทวนทวนสีโย โมหัน ว่าไว้โล โอ้ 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 น้อง